สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พากินพาทำพแนงหมูนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เมนูโปรดของลูกสาวนะคะ นานๆทำทีนะคะ มาดูค่ะส่วนผสมเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ
แขว้งนะเจ้าบักแขว้งจะใส่พะแนงหมูนะเจ้า
มะเขือพวงนะคะ
นี่ก็จะมีใบ
อันนี้ก็เป็นพระเอกนะคะ ใบมะกร
กูดู
ดพริกจินดาแดงนะคะ
กับ ชี้ฟ้า
ใส่นิดหน่อยนะคะ
จินดาแดงนะเจ้า
ให้สวยงามนะคะ
ไว้โรยนะเจ้า
มาทานกับป้าแบมนะคะ
จะมีซอส
อร่อยอร่อยนะคะมะเขือพวงงวดนี้นี่
แขว้งนะเจ้าแขว้งอ่อนๆนะเจ้า น่ากินขนาดเลยเจ้าใส่พะแนงหมู
อ่อนๆนะคะ ยายนวลเอาให้
สันคอหมูนะเจ้าคอหมู1
ยายนวลซื้อมา
กิโล
สันคอหมู1กิโลนะคะ
250 บาท
200 บาทนะคะ
เนื้อนุ่มๆ มีมันหมูแทรก
อร่อยอร่อยนะคะ ขอติดมันนิดๆนะคะ
สวย CP นะ
ก็อร่อยตรงนี้นะคะ
กินเลยจ้า
ใส่มันนิดหน่อยมันแทรกนิดหน่อยนะคะ
ปลา ใบมะกรูด พริก จินดาแดง
ได้ใบมะกรูดมานะคะ ฉีกใบตรงกลางออกนะคะ
แล้วก็ม
แล้วก็ล้างมะเขือพวงให้สะอาดนะคะ
เราไม่มีอะไรมากมาย
ล้างใบมะกรูดมะเขือพวงให้สะอาดนะคะ พริกนะคะ เสร็จแล้วก็มาหั่นหมูบางๆนะคะ
ชิ้น ชิ้นนะคะ
บางๆนะคะ เวลาเขาผัด
นะคะ
กับพริกแกงแล้วนุ่มๆนะคะ
นะคะ
อร่อยมากเลยนะคะ มีหมูติดนิดๆนะคะ
สันคอ 1 กิโล
แสนอร่อยนะคะ วัตถุดิบที่ดีนะคะ
ชี้ฟ้าแดง
ทำให้
น้ำตาล
เมนูอาหารที่แสนอร่อยนะคะ
ใบมะกรูด
ฉีกใบมะกรูดเสร็จหั่นพริกเฉียงนะคะ
พริก แห้ง
น้ำตาลมะพร้าว น้ำพริกพะแนงนะคะ เตรียมเครื่อง
เกลือพวง
ปรุงให้พร้อมนะคะมะเขือพวงนะคะ
ลุยเลยจ้า
น่าทานมากเลยใช่ไหมคะ
เครื่องปรุง ส่วนประกอบ
เครื่องแกงเพียบเลยนะคะมีกะทิ1 กิโลนะคะ
เครื่องปรุงส่วนผสม ในการทำอาหารนะคะ
ใช้เพียงแค่500กรัมเท่านั้นนะคะ
10
ไม่ใช้หมดนะคะ
กิโล
หมูก็ใช้ไม่หมดนะคะเพราะว่าเยอะมากนะคะ
ลุยเลยจ้า
สไลด์ออกมาแล้วเยอะจริงๆนะคะ
ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยจ้า
ใส่กะทิไปแล้วนะจ๊ะ
ขั้นแรกก็ ตั้งกระทะยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ เทกะทิไปก่อนนะคะ เทกะทิก่อนเสร็จแล้วค่อยเปิดไฟเคี่ยวกะทิจนแตกมันหอมๆนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับนะคะ อันนี้ต้องเคี่ยวกะทิก่อนนะคะ เราไม่ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันจะมาจากกะทินะคะ เคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆนะคะ จนแตกมันหอมๆนะคะ อันนี้ใส่ครึ่งหนึ่งของ
เคี่ยวกะทินะคะให้มันแตกมัน
ครึ่งกิโลนะคะ ใส่ประมาณ 250 ซีซีนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เปิดไฟค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ ไฟกลางนะคะ
หอม
ไฟไม่แรงนะคะ ใช้ไฟกลางค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ จนกะทิแตกมันหอมนะคะ แต่ป้าแบมไม่เอาแห้งมากนะคะ ให้เขาแบบ แตกมันลดลงจากน้ำเขาเหือดไปนิดนึงนะคะป้าแบมก็จะใส่เครื่องแกงผัดลงไปนะคะ อันนี้จะไม่เอาจนแบบ แห้งเป็นเนื้อมะพร้าวไม่ใช่นะคะ
หอมมากเลยนะคะ
กะทิข้นไม่ใช่นะคะ
ใส่อันนี้ลงไป
ก็
นะคะ
พอประมาณนะคะ
ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ
อันนี้ก็สังเกตดูนะคะใส่กะทิไปแล้วก็เคี่ยวไปแล้วก็
ใส่พริกแกงลงไป เลยนะคะ
ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ พริกพะแนงนะคะ 10 บาทเองนะคะ ครั้งละ 10 บาทก็ได้เยอะนะคะ 1 ทัพพี เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวพริกแกงไปเรื่อยๆนะคะ จนหอมนะคะ จนน้ำมันงวดนะคะ จนกะทิงวดนะคะ เคี่ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ทำอาหารต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ไฟกลางนะคะ ไฟอย่าแรงนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เคี่ยวไปแล้วเราก็จะใส่หมูลงผัดนะคะ ผัดกับพริกแกงจนสุกเลยนะคะ
แล้วเราก็จะเอา หมูใส่ลงไป
นี่ก็สีสันออกมาสวยงามมากเลยนะคะ
นะคะ
สีพริกแกงพะแนง กับกะทินะคะ ใส่หมูลงไปเลยจ้า หมูที่เราสไลด์ลงไปนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ ได้เยอะมากเลยนะคะ เต็มกระทะเลยนะคะ ได้เยอะๆนะคะ ทานได้2มื้อนะคะ 3มื้อนะคะ สันคอหมูลงผัดนะคะ เวลาเลือกซื้อสันคอหมูก็ดูที่มีมันแทรกนะคะ จะอร่อยมากเลยนะคะ สันคอหมูนะคะ เป็นเนื้อส่วนที่อร่อยที่สุดนะคะ สันคอหมูผัดกับพริกแกงหอมๆนะคะ น่าทานไหมคะ ดูสีสันน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ กะทิผสมกับพริกแกงนี่สีสวยมากเลยค่ะ
ใส่ ลงไปอีกนะคะ
นี่ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนหอมนะคะ เสร็จแล้วสักครู่เราก็จะเทกะทิที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งใส่ลงไปจนหมดนะคะ เพื่อเคี่ยว ให้กะทิ ให้เข้ากับเนื้อหมูพริกแกงนะคะ ใส่เคี่ยวเข้าไปจนหมดเลยนะจ๊ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
เคี่ยวจนหอม
น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ
หมูสุกนะคะ
สีเริ่มอ่อนลงนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวจนหมูสุกเลยนะคะ แล้วก็สังเกตดูสีของหมูนะคะ เขาก็จะสีจางลงแล้วก็กลมกลืนกับพริกแกงนะคะ เนื้อพริกแกง พริกแกงก็จะซึมเข้าเนื้อหมูนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ ใจเย็นๆนะคะ ไฟกลางใจเย็นๆนะคะ เคี่ยวคนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าทิ้งเตานะคะ เดี๋ยวไหม้นะคะ อย่าทิ้งเตานะคะ ทำไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือพวงลงไปนะคะ มะเขือพวงอ่อนๆนะคะ น่าทานไหมคะ มะเขือพวงน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ สีเขียวตัดกับสีเหลืองสวยงามมากเลยค่ะ ทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยเมนูนี้นะคะ อร่อยมากๆค่ะ นะคะ นี่ก็ มะเขือพวงสุกแล้วนะคะ
น่ากินนะคะ ตักเสิร์ฟจะตักเสิร์ฟ น่าทานมากเลยนะคะ พริกนะคะ อร่อยอร่อย พริกฟ้าแดง จัดจานสวยนะคะ น่าทานจ้า เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูพแนง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแบมด้วยนะคะ